สบายดีวันนี้ชิรไ,ไทยหุ่นไปไว้เบิ้งก่อนยังไงจะได้ลํำล่าหินและสิบไปเมืองกุ้งแล้วไปห้างเงินยุุงเทพคพนละบันนี้ห้าเงินห้างขับกันปีน้ายังพ่อกันเมือ่อ ามาคิดฮอดเทินไหมคิดฮอดซีอดจังไดจำเป็นได้ไปํำห้างกัน้าครับเน้บวานเฮากับบะมีรรายห้าลายไ้มีแต่ลายเก็บลายใจตอนนี้กับเก้าโมงสิบโมงแล้วแหละสัได้นั่งรถไปละเหือนแม่เหิอนแม่ lau Tuấn cối, tuấn cối 5 ngần ha khẩm cân Bán nọ hậu Nhưng mà làm nhảy đốt đốt มาเฮืนเฮืนบ้างหนึ่งนี่ดอกชงกาศนี่ยทันธุ์ได้ยู่พันธุได้ฮอดเดินซำ้ำมาเฮืนไว้แล้วก็ไปห้างเงินนี้อันนี้เฮินอายเนี่ยเฮินติดกันลองซ้ำเอ้ยน้องเฮินแม่น,นี่ลองอาย เพืนนอนบางครั้งกับห้องคอยเองจังได้เจอนะ่ะบไ่ได้จะไปดอกค่งเงินขับบังคับบ,บังคับก็ไปห้างินห้าขับเนาะสุกดีสุกดี nó cái gì nghe, oh, sao lạ? Yu hơn, Yu hơn. Bèn bén, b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 èn เพื่อนผ่านมาเจียบอย่างนี้ขึ้นเหนียวายมาได้เปิดมืดนี่ห้องหนึ่งเนี่ยเอ็ดห้องขันห้อง นี่ห้องหนึ่งห้องหนึ่งสองห้องหกแล้วมาได้หกเหมือนนนี่ห้องน้ำส,สายพันธุ์ตืน่น จะหมืดจัดงอย